กรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพอุบลราชธานี
เดี๋ยวนะ
กรุงเทพหนองคาย และกรุงเทพหาดใหญ่ ไปกลับวันละสองขบวนต่อเส้นทาง โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ครบทั้ง สี่ เส้นทาง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการได้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จะเห็นได้ว่านะครับภายในห้องโดยสารของรถไฟขบวนใหม่นะครับจะมีอาคารที่กว้างแล้วก็ใหญ่
โดยนำร่องสองเส้นทางคือ เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ และกรุงเทพอุบลราชธานี การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้กำหนดคุณสมบัติพิเศษของรถโดยสารชุดใหม่ หนึ่งร้อยสิบห้า คันนี้ไว้ เพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้บริการ ทำให้ขบวนรถไฟโดยสารแบบใหม่ มีความทันสมัย และสะดวกสบายแตกต่างจากเดิม ภายในรถไฟรุ่นใหม่นี้จึงมีความพิเศษดังนี้ คือ ห้องโดยสารในรถชั้นหนึ่งติดตั้งระบบ Passenger Information System โดยแต่ละเตียงจะมีจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้ว ซึ่งมีฟังก์ชันในการให้ข้อมูลข่าวสาร แสดงรายละเอียดข้อมูลขบวนรถ แสดงสถานะของชื่อสถานีที่จะออก แสดงภาพถ่ายดาวเทียมตำแหน่งของขบวนรถ สามารถสั่งอาหารออนไลน์ และมีระบบการเทคนิคความบันเทิงและข้อมูลและข้อมูลการเดินทางด้วยรถไฟ มีห้องนั่ง